献给旅行者三百六十五日 สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่หกธันวาคม ตำรับยารักษาใจของพระมหาเถราจารย์อูจี้ ไส้อันดีหนึ่งเส้น จิตใจเมตตากรุณาหนึ่งชิ้น ความอ่อนโยนครึ่งตำลึง เหตุผลสามส่วน พฤติกรรมอันมีสัจจะเป็นส่วนสำคัญ ความตรงไปตรงมาหนึ่งชิ้น ความกตัญญูสิบส่วน ความซื่อตรงหนึ่งก้อน ความดีที่แอบกระทำทั้งหมด การช่วยผู้อื่นให้ได้รับความสะดวกไม่จำกัด ยานี้ปรุงในหม้อใจกว้าง อย่าให้เกรียม อย่าเร่งร้อน ทอนไฟลงสามส่วน ใส่ลงอ่างเสมอภาคบดให้ละเอียด ใช้ความคิดทบทวนบดจนเป็นผง ใช้บารมีหกผสมจนเป็นลูกกลอน ใหญ่ขนาดเม็ดโพ วันหนึ่งรับประทานสามครั้ง เวลาใดก็ได้ รับประทานพร้อมน้ำแกงกลมกลืนปรองดอง หากสามารถรับประทานตามนี้ ไม่มีโรคภัยใดไม่หาย อย่าปล่อยวาจาชืดชา พฤติกรรมขุ่นมัว หาประโยชน์ใส่ตัวทำร้ายผู้อื่น ลอบเล็งธนูใส่คน ใส่พิษลงท้อง ดาบซ่อนในรอยยิ้ม ทำตัวเป็นงูสองหัว หาเหตุกวนให้เกิดคลื่นลม เจ็ดประการข้างต้นนี้ พึงอย่ากระทำ สิบส่วนผสมข้างต้น หากใช้ครบถ้วน จะพาให้มีโชควาสนาอายุยืนยาว สำเร็จพุทธะเป็นปรมาจารย์